สวัสดีครับ ก็ มาเจอกันอีกแล้วกับคลิป ดูดวง ปี 2560 ดวงความรักในปี 2560 คราวนี้คลิปนี้ก็มาถึง ราศีพฤษภ ราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิด ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ เพราะผมไม่อิงลัคนานะ จากคลิปก่อนๆที่ได้ดูมาก็ อธิบายไปแล้วนะว่า คลิปของผมนี้เป็นการดูดวงโดยไม่อิงลัคนา เพราะว่า บางคนไม่รู้ลัคนาตัวเองก็ มันก็ยุ่งยากนิดหน่อย ผมจะยึดตาม เดือนเกิดเลยนะ เพราะว่าถ้าคุณเกิดเดือนไหน คุณก็ยึดเดือนนั้นไปเลย อย่างสมมุติคุณเกิดเดือนมิถุนา ผมยึดตามเดือนไทย คุณก็อยู่ในราศีเมถุน ถ้าคุณเกิดเดือนกุมภาคุณก็อยู่ในราศีกุม เพราะว่าผมจะ ไม่ดูเรื่องลัคนานะสมมุติว่าถ้าคุณเกิด ปลายเดือน พฤษภา มันก็จะเป็นรอยต่อเข้าเดือนมิถุนา ถ้าดูในเดือนดูใน หลักของสากลมันก็จะกลายเป็นราศีเมถุน แต่ว่า ถ้า ดูในเดือนไม่ใช่ โทษที ถ้าดูในหลักสากลมันจะเป็นราศี พฤษภ ใช่ไหมถ้าคุณเกิดปลายเดือนพฤษภานะ ในหลักสากลมันจะเป็น เดือนพฤษภเป็นราศีพฤษภ แต่ว่าถ้าดูในเดือนไทย มันก็จะกลายเป็นราศีเมถุน ถ้าเกิดช่วงปลายเดือนระหว่าง ปลายเดือนพฤษภาถึงต้นเดือนมิถุนายนนะนี่ไงแค่อธิบายก็ยังปวดหัวแล้ว ก็คือไม่ต้องสนใจคือว่าผมดูดวงตามเดือนที่คุณเกิดคุณเกิดเดือนพฤษภาคุณก็เกิดราศีพฤษภถ้าคุณเกิดเดือนมิถุนาคุณก็ราศีเมถุนนะคุณเกิดเดือนไหนก็ยึดเดือนนั้นไปนะฟังรายละเอียดไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องมาสนใจเรื่องลัคนาผมดูตามเดือนเกิดไปเลยโอเคนะโอ้โหพูดไหมแค่เนี้ยแค่อธิบายแค่นี้ก็2 นาทีกว่าแล้วยังไม่ได้อะไรเลย เอานะราศีพฤษภนะเรื่องความรักในปี 2560 เนี่ยผมเพิ่งตื่นเลยเนี่ยงัวขี้ตาขึ้นมาเลย เรื่องความรักของชาวราศีเมษนะ ที่ผมดูไปแล้ว ชาวราศีพฤษภนะโอ้โหเนี่ยง่วงจัด เบอร์ <laughs> พูดผิดพูดถูก ชาวราศีพฤษภ จะแบ่งเป็น3 part เอ๊ะจะเรียกว่า3 part ดีหรือเปล่านะ แบ่งเป็น3ส่วนนะผมจะอธิบายให้เป็น3ส่วน ส่วนที่1 สำหรับคนโสด ที่ยังไม่มีคู่ครองที่ยังไม่มีแฟนหรือมีแบบเริ่มมีความรักแล้วเริ่มมีแฟนแล้วแต่ยังไม่ถึงขนาด จริงจังแบบไม่ใช่ถึงขนาดจริงจังแบบไม่ถึงขนาดแบบ ร่วมหัวจมท้ายหรือแต่งงานกันอยู่ในระหว่างคบกันเอาว่างั้นเถอะเลี้ยงโสดก็ได้หรืออยู่ในระหว่างคบกันก็ได้อะ ในปีหน้าปี 2560 คุณจะมีเกณฑ์ที่ดีนะ เกณฑ์ที่แบบ ขยับขยาย ความสัมพันธ์นะ แล้วก็ มีโอกาสดีๆที่จะ ได้ไปเที่ยวด้วยกันมีโอกาสดีๆที่จะ ได้ คุยกันถึงเรื่องอนาคต ก็ยังเหมือนแบบ เป็นรักที่ ก็พอหวังได้ไงพอมีหวังได้แต่ไม่ถึงขนาดแบบ จะต้องแต่งงานจะต้องแบบ ปลูกเหย้าต้องแบบมี อะไรที่มันแบบ เป็น หลักฐานยืนยันว่า เราเป็นผู้ผัวตัวเมียอะไรประมาณนี้นะมันก็คือว่ามันแบบเหมือนคบกันอยู่ไงคบกันอยู่แบบมันยังไม่มีอะไรหวือหวาแต่ก็ปัญหาอะไรก็ มีบ้างแต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นก็คือว่าถ้าสมมุติว่าคนโสดหรือคนที่มีแฟนอยู่แล้วแต่ไม่ได้แต่งงานกันเงี้ยปีหน้าก็ เรื่อยๆคือราบรื่นแบบเรื่อยๆสะดุดบ้างก็เป็นตามธรรมดาของชีวิตคนแต่ว่ามันจะเรื่อยๆไง มันจะไม่มีอะไรแบบโดดเด่นมากมายแบบ แต่ สำหรับ อันนี้ส่วนหนึ่งนะส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองคือ ผู้ที่มีแฟนอยู่แล้วแบบเป็นตัวเป็นตนแต่งงานแล้ว หรือยังไม่ได้แต่งแต่คบกันแบบจริงจังแล้วทุกคนรู้หมายถึงว่าทุกคนแบบรับรู้ว่าคู่นี้คบกันจริงจังคบกันมานานแล้วนะอะไรก็ตามแต่นะ มี แนวโน้มนะ พูดถึงส่วนที่ดีนะส่วนที่สองนี้เป็นส่วนที่ดีมีแนวโน้มที่จะ อาจจะท้อง หรืออาจจะ ถ้าไม่ท้องก็อาจจะได้แต่งงานกัน นะ อาจจะ มีงานมงคลนะ สำหรับชาวราศีเนี้ยเพราะราศีนี้มันเป็นราศีที่ ปีนี้ดูยาก ปีนี้แบ่งเป็น3ส่วน คนโสด ปานกลาง นะคนโสดหรือคนมีคู่คบกันใหม่ๆหรือแบบกำลังเริ่มคบกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะปานกลาง ส่วน คนที่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วแบบ คบกันมาระยะหนึ่งแล้วอ่ะยาวนานพอสมควรเหมือนกันแต่ยังไม่ได้แต่งงานนะมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงาน มีเกณฑ์ที่จะมีงานมงคลไง นะคือว่ามีเกณฑ์ที่จะมีงานมงคล และอาจจะมีเกณฑ์มีลูกด้วยมีบุตรนะ ก็เป็นที่น่ายินดีสำหรับราศีพฤษภ ส่วน สุดท้าย ส่วนที่3ไม่ใช่3ส่วน4ส่วนมี4ส่วนเดี๋ยวฟังให้ดีๆนะมี4ส่วน ส่วนที่3คือ มีแฟนอยู่แล้ว ตัวคุณที่เกิดราศีพฤษภมีแฟนอยู่แล้ว หรือมีคนที่คบหาอยู่แล้ว หรือ โสดก็ตามแต่หรือแต่โสดก็ตามแต่มีแฟนแล้วมีคนที่คบหาอยู่แล้วโสด อันนี้คือกรณีที่3พูดถึงเรื่องไม่ดีแล้ว คุณจะอาจจะ ได้เข้าไป พัวพัน กับคน ที่อยู่ในสายงานเดียวกันหรือ คุณ อาจจะได้ไปพัวพัน กับใครบางคนที่ เขามีเจ้าของอยู่แล้ว และเขาฐานะทางสังคมสูงกว่าคุณ หมายถึงว่าอาจจะหน้าที่การงานสูงกว่าคุณอาจจะรวยกว่าคุณอาจจะอายุมากกว่าคุณ ทุกอย่างอะคือเขาสูงเขาเหนือกว่าคุณหมด นะ ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงคุณจะได้เจอ คนประเภทนี้ นะ อันนี้พูดถึงได้ไม่ดีแล้วนะเพราะมันมีสอง part ไงสอง part แรกเป็นสอง part ที่ค่อนข้างดี อีกสอง part หลังสอง part ที่ไม่ค่อยดี แต่อธิบายสำหรับสิ่งที่ไม่ค่อยดีนะคือไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีแฟนแล้วแต่คุณก็จะได้ ไปข้องเกี่ยวกับ คนที่อยู่ในสายงานหรือติดต่องานหรือถ้าไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการงานมาเกี่ยวข้องถ้าคุณเป็นคนวัยเรียนเงี้ย คุณอาจจะมีกิ๊ก มีกั๊กมีกิ๊กมีอะไรที่ บอกให้คนอื่นรู้ไม่ได้อะนะ คือมันจะเป็น เหมือน รักสามเศร้านะแต่ไม่ใช่เศร้าไม่ใช่เศร้าสอเสือนะเป็นเศร้าเศร้าฮือฮือ นะ คุณจะได้ไปเกี่ยวพันกับคนที่เขามีเจ้าของแล้ว และมันผิดด้วยมันเป็นเรื่องที่ผิด แต่คุณห้ามใจไม่ได้ คุณห้ามตัวเองไม่ได้บอกเลยว่าคุณห้ามตัวเองไม่ได้ แม้กระทั่งคุณจะ พยายามห้ามตัวเองแต่ บางทีเขาคนนั้นนั่นแหละจะเข้ามาพยายามเข้ามาหาคุณเองทั้งที่รู้ว่ามันผิด ไม่แน่กรณีนี้อาจจะเป็นคุณที่มีแฟนอยู่แล้ว แต่เขาไม่มีแฟนคนที่พูดถึงนะคนที่บอกทุกอย่างสูงกว่าคุณหมดเลยนะ เขาไม่มีแฟนแต่คุณมีแฟนแล้วเขาก็จะพยายามมาจีบคุณแล้วคุณก็มีอะไรบางอย่างที่ spark กับเขาที่สนใจเขา มันก็เลย พัฒนาความสัมพันธ์แต่ไปในด้านลบไงความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ด้านลบหรือถ้าคุณไม่มีแฟน แต่เขามีแฟนซึ่งเขามีแน่ๆถ้ากรณีนี้ถ้าคุณเจอแบบคนลักษณะอย่างเงี้ยแล้วคุณไป ผูกพันด้วยอย่างเงี้ย ระวัง เขามีแฟนอยู่แล้ว บางที เขาอาจจะแค่หลอก คุณ หรือไม่คุณก็อยากจะมีความสัมพันธ์กับเขาเพราะว่ามันเป็น จะให้ดูมันเป็นสิ่งที่ เย้ายวนนะ ถ้าเป็นไพ่ดิปซีก็จะบอกว่า เป็นไพ่เดวิลไพ่ปีศาจ แต่ของผมเป็นไพ่เทพเจ้ามันจะเป็นไพ่ใบนี้นะ คือว่าคุณนะ ไม่อาจหลีกเลี่ยง บาปครั้งนี้ได้ ในกรณีที่พูดถึงสิ่งไม่ดีนะมันจะมีคนประเภทนี้เข้ามาหาคุณและคุณจะอดใจไม่ได้ คุณจะแบบ ทำยังไงก็ต้อง แบบคุยกับเขาหรือมีความสัมพันธ์กับเขาให้ได้ซึ่งคุณรู้ว่ามันผิดแต่คุณห้ามใจไม่ได้ นะ ก็ส่วนกรณีสุดท้ายเดี๋ยวเวลาจะหมดละกรณีสุดท้ายก็คือ อยู่ด้วยกันมานานแล้วคบกันมานานแล้ว ตอนนี้ถึงจุดอิ่มตัวแล้ว พูดตรงๆว่าอิ่มมาตั้งแต่ปี59แล้ว ปี60ก็คือจบ คือว่าแบบอาจจะมีคนต่างคนต่างไปแล้วนะสำหรับราศีพฤษภ คือว่ามันไม่ใช่มีเรื่องหรอกมันไม่ใช่มีกรณีที่สุดท้ายเนี่ยคือไม่ใช่มีเรื่องอะไรหรอกแต่คือว่าเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องที่เราอยู่ด้วยกันแล้วว่า มันพยายามแล้วที่จะอดทนอดกลั้นแต่มันอดกลั้นไม่ได้แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องไปต่างคนต่างไป ซึ่งในที่สุดทุกคนก็ต้องไป นะ ทุกคนก็ต้องไปในที่สุดแล้วทุกคนก็ต้องจบ และมีไพ่ชู้รักปรากฏตัวด้วย ซึ่งราศีพฤษภ 1กรณีคนโสดมี4กรณีกรณีคนโสด หรือคนที่คบกันมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ไม่ถึงขนาดแบบผูกพันแต่งงานอะไรกันขนาดนี้ มีโอกาสค่อนข้างดีที่จะดำเนินชีวิตไปได้อย่างราบเรียบโดยไม่ต้องเสี่ยงกับ เรื่องรักซ้อนไม่ต้องเสี่ยงกับเรื่องมือที่3เพราะเราใช้ชีวิตราบเรียบไปเพราะ ความรักเราไม่ค่อยเด่นปีหน้านะมันเรียบไงมันไม่ใช่ไม่เด่นหรอกแต่มันเรียบราบเรียบซึ่งก็ดีสำหรับคุณดีสำหรับคนที่อยากจะใช้ชีวิต ครอบครัวหรือใช้ชีวิตแบบชีวิตคู่อย่างเรียบเรียบง่าย นะไม่หวือหวาไม่แบบไม่เสี่ยงเกินไปอย่างเงี้ย ส่วนกรณีที่2แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว เป็นตัวเป็นตนแล้วไม่ต้องแต่งก็ได้แต่แบบเป็นตัวเป็นตนทุกคนรับรู้แล้วคบกันมานานแล้วระยะหนึ่งแล้ว มีโอกาส ที่จะได้แต่งงาน นะราศีพฤษภนะมีโอกาสที่จะได้แต่งงาน และ มีโอกาสมีลูก เป็นข่าวดี ส่วนกรณีที่3กรณีที่3มันยังไงวะลืม กรณีที่3คือ รักซ้อน รักซ้อนนะรักซ้อนในที่ทำงานรักซ้อนกับคนที่ไม่ติดต่องาน หรือรักซ้อนกับคนที่เรียนโรงเรียนเดียวกัน หรือทำงานที่เดียวกัน หรือติดต่อกันทางไหนก็ตามแต่เลย อาจจะไม่ใช่ที่ทำงานเดียวกันก็ได้อาจจะไม่ใช่หน่วยงานเดียวกันก็ได้ อาจจะเป็นรักซ้อนที่อยู่ดีๆมันก็ปรากฏตัวขึ้นมา แล้วคุณห้ามใจไม่ได้หรือเขาห้ามใจไม่ได้ที่จะติดต่อกับคุณหรือคุณจะติดต่อกับเขา นะห้ามใจไม่ได้มัน เหมือนคุณถูกปีศาจครอบงำอ่ะ มันปีศาจแบบ ในแง่ด้านลบครอบงำจนแบบทั้งๆที่คุณมีแฟนอยู่แล้วมีอะไรอยู่แล้วเนี่ยหรือเขามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยแต่คุณทั้งคู่ก็ห้ามใจไม่ได้คุณทั้งคู่จะมาแอบติดต่อกันแอบคุยกันจนได้หรือแอบมีความสัมพันธ์กันจนได้ ซึ่งต้องมี โอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ต้องมีแน่ เพราะว่า อย่างที่บอกเขาเป็นคนที่สูงกว่าคุณไง มันน่าสนใจ มันน่าสนใจหมายถึงว่าเขาฐานะดีกว่าคุณอายุมากกว่าคุณ หรือถ้าไม่ฐานะดีคุณอายุมากคุณก็หน้าที่การงานดีคุณคือทุกอย่างเหนือกว่าคุณหมดมันดูน่าสนใจ ในสายตาคุณไงนะอันนี้กรณีที่3นะส่วนกรณีสุดท้ายคือ คนเป็นครอบครัวแล้วคนเป็นแฟนกันมานานแล้ว แต่ อิ่มตัวจากปีที่แล้วไงปีที่ผ่านๆมารวมถึงปีที่แล้วปี59อิ่มแล้วแบบ มันตันไปหมดแล้วไม่รู้จะไปทางไหนแล้วครับ ก็ตัดสินใจจบปีนี้ถ้าจะจบ ก็เป็นโอกาสดีที่จะจบได้หมายถึงนะนี่คือคำแนะนำนะสำหรับคนที่ทุกข์ทนทรมานมานานนะกับการแก้ไขปัญหาในครอบครัวต่างๆแล้วมันไม่สิ้นสุดสักทีอ่ะ มันอิ่มตัวมันแบบ มันสุดแล้วอ่ะมันไปทางไหนไม่ได้แล้วก็จบปีนี้คือจบได้ แต่ จะจบหรือไม่มันก็อยู่ที่คุณนะจบได้ทั้งจบได้ทั้งเริ่มได้ หมายถึงเริ่มที่จะ มีชีวิตใหม่ นะ แต่ว่าถ้ามีปัญหาอย่างเงี้ยผมแนะนำให้จบ นะคุณจะได้ไม่ทรมานด้วยไงอันนี้ไม่ได้แช่งชักหักกระดูกหรือใครอะไรทั้งสิ้นนะแต่คุณจะได้ไม่ทรมานทั้งคู่จะได้ไม่ทรมานนะ ก็ อยากจะบอกถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจคลิปนี้ให้ดูซ้ำอีกรอบนึงผมอาจจะพูดไวไปดูเป็นช่วงๆเพราะมันจะมีอยู่4ช่วง ความรักของคนราศีพฤษเนี่ยพฤษภเนี่ยนะมันจะปีหน้าเนี่ยมันจะยุ่งยากกับเขาหน่อย นะมันมีหลายกรณีโอเคเดี๋ยวผมพูดมากไปแล้วจะ15นาทีแล้วเดี๋ยว เหลือเวลาให้คลิปอื่นกันบ้าง <coughs> นี่ครับคือดวงสำหรับปี 2560 ดวงความรักของคนราศีพฤษภนะคนที่เกิดเดือนพฤษภาในปีหน้าปี 2560 สำหรับชาวราศีพฤษภ และคลิปนี้ ผมก็ ขอจบแค่นี้ สวัสดีครับ <laughs>